โอ้ย วันนี้ต้องไปตกปลาท่ามกลางพายุงั้นเหรอ นายใหญ่ก็ขยันสั่งมาเหลือเกินว่าให้ตกปลาไปขาย นี่เราเพิ่งมาทำงานชาวประมงได้แค่สองวันเองนะ จะรีบร้อนไปทำไม โอ้ เอาละ พายุก็พายุเหอะวะ ไหน ไปกันเลย อืม ไอ้ก่อนที่ฉันจะมาทำงานที่นี่เนี่ย มันมีข่าวลือว่ามีปลาตัวใหญ่ที่พังเรือได้ทั้งลำเลยนะ รู้หรือเปล่า ถึงฉันจะไม่รู้ว่าฉันคุยกับใครก็ตาม แต่ฉันเชื่อว่าต้องมีคนฟังฉันอยู่ แต่เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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 จู่ๆก็มืดคืออะไร What เดี๋ยวนะ มันตัดฉากกันอย่างนี้เลยเหรอ เนื่องจากเศรษฐกิจไม่ดีสักเท่าไหร่ ฉันเลยต้องมาเป็นชาวประมงอย่างนี้ไง เขาเรียกว่าเป็นงานพาร์ทไทม์ พาร์ทไทม์เป็นชาวประมง ฉันว่าเหมือนฉันจะจับสัญญาณปลาตัวใหญ่ข้างหน้าได้นะ มันจะต้องเป็นปลาแน่ๆ โอเค ฉันขอถอนคำพูด มันคือตัวอะไรกันนะ เฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไร มันคือตัวอะไร มันคือ กุ้ง ตัวเท่าแขน นี่ฉันจะต้องมาจับไอ้ตัวอย่างนั้นเหรอ พูดจริงใช่ไหมหัวหน้า จะให้ฉันจับไอ้ตัวคือลือนั่นนะนะ ฉันว่ามันไม่สมเหตุสมผลเลยนะ เอาล่ะ ฉันจะมาล่าไอ้ตัวอย่างแกนะโอเค ไอ้กุ้งตัวเท่าแขน แต่เดี๋ยวนะมันบินได้ด้วยเหรอ ฉันว่าไอ้ตัวอย่างนี้มันควรจะถูกจับไปอยู่ใน เอส ซี พี มากกว่านะ มันไม่ควรจะมาหลุดอยู่ตรงนี้แล้วฉันก็ไม่ได้ทำงานให้กับ เอส ซี พี ด้วย ฉันเป็นชาวประมง ฉันมาทำงานพาร์ทไทม์นะโอเค ถ้ามีไอ้ตัวอย่างแกอยู่แถวนี้ฉันจับปลาไม่ได้กันพอดี เพราะฉะนั้นฉันมาเพื่อกำจัดแกโดยเฉพาะ อี เอาเลย อุ๊ย มีเลือดขึ้น เล็งดีๆ อือ ไม่โดน โอเค ขอบใจ เฮ้ย ออก แล้วก็เพ่งจิตลมปราณ ปลา ไม่โดน ปลา ไม่โดน ปลา สามดอก ไม่โดนเลย ตัวมันตั้งใหญ่แต่ทำไมมันพริ้วอย่างนี้นะ อือแต่ได้ข่าวมาว่าหัวหน้าแถมอุปกรณ์ซ่อมเรือมาให้ โอเค เหมือนหัวหน้ารู้ว่าผมต้องเจอไอ้ตัวนี้ โอ้ย เรือพลิกเลย จบงานนี้ต้องเรียก เอส ซี พี มาจับแล้วมั้ง ถ้ายังมีเจ้าตัวบ้านี่อยู่ฉันตกปลาไม่ได้หรอกนะเว้ย เอาไปกิน ไอ้ตัวกุ้ง มหันตภัยร้าย ไอ้กุ้งยักษ์ ตาย ตาย โอ้ย เรือแทบพัง เรือนี้ไม่ใช่ถูกๆนะ อันนี้ยืมหัวหน้ามานะ ถ้าทำพังอ่ะ แกต้องจ่ายนะเฮ้ย ฉันไม่ใช่คนจ่าย อี เอาล่ะ มันมีเรื่องเวรกรรมอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับฉันแล้วนะ เอ่อ โอเค มันยังอยู่ ตาย What the fuck มัน มันดูดกระแสไฟฟ้าได้ด้วย มันโดนฟ้าผ่า แล้วมันดูดกระแสไฟฟ้าได้ โอ้ย เฮ้ย โอ้โห ฟ้าผ่าแรงมาก ฟ้าผ่าแรงมาก เอาละ ฉันชักไม่ค่อยดีละ เฮ้ย ชักไม่ค่อยดีละ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอย่า แต่ก็ยังนับว่ารอดอยู่ โอ้ แล้วจะช็อตมาทำซากอะไรอีกเฮ้ย เรือฉันจะพังแล้วเฮ้ย โอ้ย เรือฉันเครื่องไฟ เรือฉันไฟลุกแล้วเฮ้ย โอ้ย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  จบงานนี้เองจะไม่ได้อยู่แค่ เอส ซี พี เลยนะ ฉันจะตัดเองไปครึ่งตัวเอาไปทำกุ้งย่าง เอา ชิบหายเรือดับ เฮ้ย เรือฟื้นขึ้นมา Going Merry ไอ้กุ้งแห้ง ยี่ โอ้ย เรือดับ ฟื้นขึ้นมา เรือ ฟื้น ฟื้นสิ โอ้ยหุยหุยเครื่องไหม้ เครื่องไหม้แล้ว เครื่องไหม้แล้ว บันไลแล้ว บันไลแล้ว ใจเย็น ใจเย็นลูกพ่อ ใจเย็น ใจเย็นลูกพ่อ ใจเย็น พอเถอะ กูแค่มาตกปลา กูไม่ได้จะมาตกมึง โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา อย่าจม อย่าจม อย่า อย่า ไม่ ฮัลโหลหัวหน้า คืองี้นะ คุณไม่ได้บอกผมเลยว่ามีกุ้งตัวเท่ารถสิบล้ออยู่กลางทะเลนั่น แล้วมันกินเรือไปแล้ว อะไรนะหัวหน้า ให้ผมจ่ายค่าเรือใหม่ด้วยเหรอ เฮ้ย มันเป็นคนกินเรือไปนะเฮ้ย ไม่ใช่ผม หัวหน้าแทบไม่ได้บอกผมเลยว่ามีกุ้งที่ตัวใหญ่ขนาดนั้นอยู่ด้วย จริงๆนะหัวหน้าให้ เอส ซี พี มาจัดการเถอะ ผมเป็นแค่พนักงานพาร์ทไทม์นะเฮ้ย จะไปสู้กับกุ้งตัวขนาดนั้นได้ยังไง รู้อะไรไหมหัวหน้า ผมขอลาออก ผมจะไม่มีวันมาทำงานนี้อีกรอบนึงแน่ ไปละบาย